ส้ม ส้มกินอะไรกินน้ำเหรอกินน้ำในหม้อเหรอ ฮะ กินน้ำในหม้อหุงข้าวเหรอ โอ้ยส้มเอ้ย ส้มเอ้ยส้มกินน้ำในหม้อหุงข้าว อะไรจะน่ารักขนาดนี้เนาะ ส้มส้มน้องแมวส้มนะครับอันนี้น้องชื่อส้มนะครับผม น้องแมวส้มนะครับกินน้ำในหม้อหุงข้าวนะครับ เลียกินลับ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 ฝนก็จะตกนะครับฟ้าแลบด้วยนะครับ ชมน้องแมวนะครับเพื่อนๆชมน้องแมวนะครับ เป็นยังไงอิ่มแล้วบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ส้มแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เนาะ ล้างมือก่อน ล้างมือกันเด้อ น้องแมวส้มน้องแมวส้ม